สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เจอกัน 28 กุมภาพันธ์พี่น้อง สิ้นเดือนแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาทำชวนชมทรงพุ่มหน่อยพี่น้อง จะเอาชวนชมสายพันธุ์หอมมะลิมาทำนะครับ ตัดแต่งกิ่งใหม่ แต่จะเอามานั่งแท่นก่อนพี่น้อง ต้องนั่งแท่นไว้ก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวจะไม่มีพันธุ์นะครับ เนี่ย เขามีสองกิ่งพี่น้อง ก็สามารถนั่งแท่นได้เหมือนกันนะครับนี่ หอมมะลิพี่น้องครับ เป็นชวนชมดอกซ้อนนะครับ ดอกซ้อนพี่น้อง การให้ดอก ใหญ่มากพี่น้อง หอมมะลิ ดอกใหญ่พี่น้อง ดอกใหญ่เป็นดอกซ้อนด้วยนะครับ วันนี้จะเอามาแต่งทรงใหม่พี่น้อง ให้เขาสวยๆเลยนู่นเหมือนเนี่ย นี่เลยพี่น้องครับ ผมจะทำให้มันเป็นเหมือนหงเหินพี่น้อง ก็เลยจะมาตัดทำให้มันเป็นทรงนะครับ หลังจากที่ตัดเสร็จเรียบร้อยพี่น้องครับ เราจะต้องไปหาปุ๋ยมาให้มันนะครับ หาปุ๋ยมาใส่พี่น้อง หาปุ๋ยมาให้เขานะครับ ส่วนชวนชมที่ นั่งแท่นเอาไว้นะครับพี่น้องครับนี่ หลังจากที่เรางดน้ำไว้2 วันแล้วนะพี่น้อง อย่างวันจันทร์เรารดน้ำพี่น้องครับ เราก็ปล่อย วันจันทร์แล้วก็ ปล่อยไปถึงวันพุธนะครับ อังคารพุธไม่ต้องไปรดน้ำมันพี่น้อง วันพฤหัสเราก็มานั่งแท่น สำหรับต่อชวนชมนะพี่น้อง ก็สำหรับการนั่งแท่นนะพี่น้องครับ เราต้องหากิ่งดีๆพี่น้องนะครับ กิ่งดีๆ ส่วนชวนชมที่เราจะมาตัดแต่งนะครับ ทำทรงพุ่มให้มันเป็นแบบหงเหินตัวนี้นะครับ จะต้องไม่เสียดายกิ่งนะพี่น้อง ถ้าพี่น้องจะให้ไม้มันสวยนะครับ อย่าไปเสียดายกิ่งนะ ก่อนจะตัดเราก็ต้องหาพี่น้องครับหาตอมานะครับเอามาเพื่อขยายพันธุ์ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่มีตอนะครับพี่น้องเดี๋ยวไม่มีพันธุ์นะครับไม่มีพันธุ์ ถ้าเราไปตัด เราต้องรอนะครับพี่น้องรอ อย่างต้นนี้พี่น้องครับนี่ปลูกไว้ตั้งนานแล้วนะครับ นี่เห็นไหม ปลูกไว้นานแล้วพี่น้องครับ กิ่งเขาก็สมบูรณ์นะครับตั้งแต่นู่นเลยจำได้ไหมพี่น้อง ตั้งแต่ ต้นไม้หลังบ้านนะ มันโค่นมาหาบ้านผมแล้วมันก็ลงทับต้นไม้ผมหมดเลยนะครับ พี่น้อง FC น่าจะเคยเห็นที่ผมลงคลิปไปนะพี่น้อง ก็เลี้ยงจนเขาสมบูรณ์พี่น้องครับนี่ต้นนี้ กิ่งเขาหักนะพี่น้อง กิ่งเขาหักผมก็ใช้กาวร้อนมาหยอดไว้ให้มันติดกัน ทีนี้ผมก็เลี้ยงดูแลจนกิ่งเขายาวแล้วนี่ สมบูรณ์แล้วนะครับพี่น้องครับ วันนี้ผมก็จะเอาเขามาเพื่อตัดแต่งทรงให้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับพี่น้อง อยากได้ไม้สวยๆนะครับอยากได้ชมๆสวยๆ พี่น้อง FC จะต้องไม่ไปเสียดายมันนะครับสำหรับกิ่งนะครับ ผมไม่ได้สนใจหรอกพี่น้องผมไม่เสียดายนะครับกิ่งชมๆนะครับ อีกหนึ่งต้นพี่น้องครับเดี๋ยว นั่งแท่นไว้ก่อน เนี่ย มีสองกิ่งเลยเห็นไหม ผมก็เลือกที่จะตัด อย่างนี้เลยนะพี่น้อง ตัวนี้เป็นฮอลแลนด์พี่น้องครับผมนั่งแท่นเอาไว้นะครับแต่อยากจะเปลี่ยนมัน เราจะมัวแต่ไปเสียดายกิ่งไม่ได้พี่น้อง ชวนชมนะครับ เราจะต้องตัดแต่งเขาบ้าง เดี๋ยวเสร็จนี่พี่น้องครับจะพามาทำ ก็ช่วงนี้พี่น้องครับถ้าจะติดตามผมก็นู่นเลยพี่น้อง Facebook อย่างเดียวนะครับ เฟซอนุชัยพิมพ์สอนนะพี่น้อง จะเห็นรูปโปรไฟล์ผมอยู่นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะพี่น้อง เพื่อนยังไม่เต็มหรอกนะครับไปเป็นเพื่อนผมได้พี่น้องครับ อนุชัยพิมพ์สอนนะครับ พี่น้องเขาจะติดตามเขาก็ติดตามนะพี่น้องครับก็ขอบคุณมากพี่น้องครับที่ ดูคลิปให้นะครับผม ขอบคุณที่กดติดตามให้นะครับกด Subscribe ให้พี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับ จะมืดค่ำซะก่อนนะครับจะพามาทำ หลายท่านคงจำได้นะครับ ว่าการแต่งทรง ควรจะทำยังไงนะครับ ผมก็เคยบอกไปแล้วพี่น้อง จะเอา นี่ ตัวนี้มาให้ดูนะอันนี้เป็นไม้แท้นะพี่น้องครับ มีพี่น้อง FC ทาง Facebook นะครับ Facebook เขาถาม ไม้แท้หรือไม้ปลอมเขาถามพี่น้องครับ ก็มันเป็นไม้แท้นะพี่น้องไม้แท้ของจริงนี่แหละพี่น้องเพียงแต่เราทำให้มัน ออกมารูปนี้มันก็ออกมาแหละนะครับ กิ่งก็ประมาณ3ข้อมือเลย3นิ้วมือเรานี่แหละนะครับผม เห็นไหม เราจะเทียบแบบนี้ก็ได้พี่น้องนี่ แบบนี้ก็เท่ากับ4นิ้วมือนะ4มือพี่น้อง4นิ้วนี่ เทียบไว้ หรือพี่น้องจะเอาแบบนี้ก็ได้นี่ ก็3ข้อนิ้วมือเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับมันเป็นชวนชม ของจริงพี่น้องไม่ใช่ของปลอม <laughs> ต้นนี้ก็จะทำให้มัน เป็นไม้สวยๆเหมือนกันนะพี่น้องนี่ดอกมาแล้ว ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ทำได้ทำไปพี่น้อง ครับ ตามที่ผมเคยบอกไปพี่น้องครับการตัดทดหรือแต่งทรงพุ่มจะต้องเริ่มจากกิ่งเล็กที่สุด กิ่งที่สั้นที่สุดนะครับ แต่ถ้ามันสั้นเกินไปมันทำไม่ได้ ให้พี่น้องปล่อยไปก่อนอย่าเพิ่งไปตัดมันนะครับเลี้ยงไปก่อน ให้เขาสมบูรณ์ก่อนนะพี่น้อง ส่วนกิ่งยาวๆกิ่งสูงๆใหญ่ๆ ที่ตัดได้ก็ตัดไปนะครับ อย่างเนี้ย เห็นไหมพี่น้องครับกิ่งเขายาวสวย ไม่อยากตัดเลยพี่น้องนะครับ ไม่อยากตัดก็ไม่ต้องไปตัดมันนะครับ แต่ถ้าชอบทรงสวยๆก็ต้องตัดนะครับทำใจ เดี๋ยวจะเริ่มจากกิ่งนี้เลยพี่น้อง เห็นไหม กิ่งเนี้ย ให้เขาแตกใหม่หมดเลยนะครับไม่ต้องไปเสียดายนะกิ่งแบบนี้ไม่ต้องไปเสียดายนะพี่น้อง เนี่ยเห็นไหม สองกิ่งไงกิ่งหนึ่ง แล้วก็สองเนี่ยสองแล้วก็สามกิ่งมันใหญ่ กิ่งนี้ เราก็ต้องเริ่มจากนี่ไปเลย ทรงนี้เลยพี่น้องเราจะตัดได้ทุกกิ่งเลยครับ แต่เราจะต้องมาเริ่มจากกิ่งนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับกิ่งที่เล็กที่สุดนะครับ ตัดรอบแรกก่อนก็ได้พี่น้องจะได้ดูง่ายนะครับ เป็นการตัดใบทิ้งไปก่อนพี่น้องนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายครับไม่ต้องเสียดายพี่น้องนี่เห็นไหม ทรงนี้แหละพี่น้องครับตัดทิ้งไปแล้วจะประมาณนี้เลย ทีนี้ เหลือที่เราแล้วพี่น้องครับเราจะ ตัดอีก ขนาดไหนนะครับให้สั้นแค่ไหน มีดนะครับพี่น้องครับเราจะต้องดันไปข้างหน้านะครับแต่งกิ่งชนชม ตัดไปข้างหน้านะพี่น้องไม่ใช่ตัดเข้าหาตัวเองนะครับ ได้ทรงนี้แล้วพี่น้อง ด้านนี้ต่ำด้านนี้สูงนะครับ ผมก็จะตัดอีกนี่เอาแค่นี้ละ ห่างจากนี่หน่อย ต้นนี้จะต้องห่างมากเลยไม่ใช่เอาไว้แค่3 นิ้วเพราะว่า กิ่งเขาไม่เหมือนกันเห็นไหม เราเอาไว้ไม่ได้พี่น้องเราจะต้องเลือก ตำแหน่งใหม่ครับ3 นิ้วก็สั้นแค่นี้เอง เราจะต้องมาตัดโคนตรงนี้อีก ทำไม่ได้ เพราะว่ากิ่งชมต้นนี้มันสูงยาวมากนะครับ เราก็ต้อง ตัดอีกนิดเดียวนะพี่น้องเห็นไหม ดันไปข้างหน้าเลยพี่น้อง เอาให้มันได้ตำแหน่งพี่น้องครับ เราจะได้ชวนชมที่สวยงามพี่น้อง นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียดายกับกิ่งมันนะพี่น้อง นี่เลยพี่น้องครับ เห็นไหมพี่น้อง ผมตัดนี่กิ่งมันเท่ากันเลยนะพี่น้องครับนี่เห็นไหม ทีนี้เวลาเขาแตกมาใหม่พี่น้องครับ ถ้าเราบำรุงเขาไว้นะพี่น้องเขาแตกมาใหม่ปุ๊บ ดอกเขาจะเริ่มมาแล้วพี่น้อง กิ่งใหม่ๆมาดอกก็ต้องมาด้วยนะครับทีนี้ อย่างสวยเลยชวนชมต้นนี้นะครับนี่ ส่วนกิ่งพวกนั้นเอาทิ้งไปพี่น้องครับไม่มีที่จะเอาไปไว้ก็ทิ้งเลยนะครับ เราได้แล้วนะครับเห็นไหมลองเอาไปทำดูนะพี่น้องครับ พี่น้อง FC จะได้ไม้ที่สวยๆเลยนะครับแบบนี้เลยพี่น้องนี่เลยนะครับ นี่ เราจะทำกันแบบนี้แหละนะครับผม ไปแล้วพี่น้องครับค่ำแล้วนะครับ ก็มาทั้งนั่งแท่นทั้งตกแต่งกิ่งใหม่นะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับผม ลาไปแล้วพี่น้องครับ สวัสดีครับ